안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราก็อยู่เกม Honkai Star Rail นะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเปิดกาชานะคะ เพราะว่าวันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือ cerydra นะคะแก มาดูกันว่า มามาลองดู skill play ของ cerydra ก่อนเลยนะคะแก โอเคค่ะ ถ้าใครอยากรู้ความสามารถก็สามารถอ่านข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะแกสำหรับฉันฉันไม่อ่านให้ฟังนะคะแกขี้เกียจค่ะ ให้ทุกคนไปอ่านอันเอาเองนะคะ ส่วนฉันก็จะมาลองดูนะคะ แกคือตอนแรกฉันก็ไม่ตั้งใจจะเปิด cerydra หรอกค่ะแกเพราะว่าตั้งใจว่าจะเก็บ roll ไว้เปิดตั้นเหิงนะคะแกแต่ว่าพอรู้ว่า cerydra เป็นตัวอ่าที่เอาไว้เล่นกับไพนอนกับอนักซาได้ ฉันก็เลยต้องเปิดนะคะแกเพราะว่าฉันฉันมีไพนอนกับอนักซาโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งสิคะพี่ ยังพูดคุยกับแฟนคลับไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะแกเพราะว่า cerydra มันเล่นกับไพนอนกับอนักซาได้ดีมาก ฉันก็เลยต้องเปิดนะคะแกเพราะฉันมีทั้งสองตัวเลยนะคะแก ถ้าจะไม่เปิดก็เสียดายนะคะแก โอเคค่ะสำหรับความสามารถของ cerydra นะคะ ก็ไปอ่านเอาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะแก อย่างที่บอกนะคะ cerydra เน้นถ้าจะอ่าอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะคะ ส่วนใหญ่ต้องเน้นเป็น เอ ที เค นะคะแก ใช่ เพราะว่า buff ทุกอย่างจะมาจาก เอ ที เค ของ cerydra ทั้งหมดเลยนะคะแก โอเคค่ะสำหรับ skill หนึ่งก็เป็นการตีปกตินะคะแก ส่วน skill สองก็จะทำให้เพื่อนเป็นเป้านะคะ แล้วก็ buff นะคะ โอเคค่ะ ส่วน ultimate ของ cerydra ก็จะทำ damage ทั้งหมดนะคะแก แล้วก็ทำการ buff เพื่อนนะคะ แก ถ้าอยากรู้ว่ามี buff อะไรบ้างก็ไปอ่านเอาได้นะคะแกสำหรับตัว cerydra เนี่ย ฉันจะเปิดแค่เอาแค่ตัวละครพอนะคะแก เพราะว่าฉันไม่เปิดเอา อี หนึ่ง อี สอง หรอกค่ะแก หรือไลคงไลโคนไม่เอาค่ะแก เพราะว่า no money ค่ะ no money มากเลยนะคะแก เพราะว่าฉันต้องเก็บตังไว้รอเปิดไพนอน โอ้รอเปิดตั้นเหิงใน patch หน้านะคะแก เพราะว่า patch หน้านี่คือก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะแก เออ patch หน้าก็มาทั้งมีนาแล้วก็มาทั้ง อ่า ตั้นเหิงนะคะแก นี่เลยค่ะแกสำหรับความสามารถของ cerydra ก็คือจะทำการเบิ้ล damage เออ ให้เราสามารถปล่อย ulti ได้สองครั้งนะคะแก โอเคค่ะ ก็มาค่ะ มาลุ้นดูกันว่า cerydra จะออกให้ฉันกี่ roll นะคะแก โอเคค่ะ ฉันมี roll ให้ไม่เยอะนะคะแก ฉันมี roll ให้ แปดสิบสี่ roll นะคะแก เพราะว่าฉันไม่อยากจะเสียไปกับ cerydra เยอะ เพราะว่าฉันรอเปิด ฉันรอเปิดตั้นเหิงสุดที่รักของฉันนะคะแก ก็เพราะว่าเธอไม่ได้สำคัญสำหรับฉันไง เออ คนที่สำคัญสำหรับฉันก็คือตั้นเหิงนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ อย่างแรกเราก็จะเริ่มเปิดกันแบบชิวๆไปเลยค่ะ หนึ่งโรนะคะแก ไม่ต้องหวังค่ะ มันไม่ออกค่ะ โอเคค่ะ โลที่สองนะคะ มันก็ไม่ออกเหมือนเดิมค่ะทุกคน cerydra เธอต้องออกมานะ ถ้าเธอไม่ออกมาแล้วโลฉันหมดนี่ฉันไม่เปิดเธอแล้วนะ โอ้ เพราะเธอไม่ได้สำคัญกับฉันขนาดนั้น ใช่ ถึงจะมีตัวเล่นกับเธอตั้งสองตัวก็เถอะ โอเคค่ะ ไม่ออกนะคะแก มาค่ะ อีกหนึ่งโลค่ะ ยังไม่ออกนะคะแก มาค่ะ ต่อไปก็คือสิบโลแรกนะคะแก โอเคค่ะ ทำใจก่อนแป๊บนึง กดเลยค่ะ มาค่ะ ออกไม่ออก ออกไม่ออก ไม่เห็น ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ฉันไม่รู้ ฉันไม่เห็น ฉันไม่รู้ ฉันไม่เห็น ออกไม่ออก ออกไม่ออก ไม่ออกค่ะ โอ้ยเศร้ามากค่ะคุณน้า โอเคค่ะ โลที่ยี่สิบนะคะแก ยังไม่ออกค่ะ โอเคค่ะ ฉันเริ่มใจไม่ดีแล้วนะคะแก ฉันเริ่มใจไม่ดีแล้ว ฉันเริ่มใจไม่ดีแล้ว ฉัน ฉันรู้สึกไม่ดีแล้วแก โลที่สามสิบ ไม่เห็น ไม่เห็น ออกไม่ออก ออกไม่ออกคะ ทุกคนออกไม่ออกไหม ไม่เห็น ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น โอเคค่ะ อุ๊ย เราได้สีทองนะคะแก เราก็ต้องมาลุ้นดูกันนะคะ ว่าจะเป็น cerydra หรือเป็นตัวอื่นนะคะแก โอเคค่ะ ลุ้นค่ะ อืม อืม ประสาน โอเคค่ะ เป็น cerydra นะคะแก ดีนะที่เป็น cerydra ถ้าเป็นโบเนียนี่กูร้องไห้นะ โอเคค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะแก เราก็ไปอัพตัวละครกันเลยนะคะแก เพราะว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะเปิดให้หมดนะคะแก เพราะว่าฉันต้องเก็บโลไว้เปิดตั้นเหิงนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ นี่นะคะแก ถ้าไม่มี light cone ประจำตัวเราก็สามารถใช้ light cone ฟรีได้นะคะแก จากกิจกรรมนะคะแก ก็คือ light cone ตัวนี้เลยนะคะแก ก็โอเคเหมือนกันนะคะแก โอเคค่ะ ฉันก็ฟาร์มมานิดหน่อยนะคะแก เดี๋ยวฉันต้องไปหาเสื้อใหม่นะคะแก เพราะว่ามันเพิ่มเกราะอะแก มันไม่ได้เพิ่ม เอ ที เค อะ เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่นะคะแก แต่ตอนนี้ฉันขออัพก่อนนะคะแก ช่วงเวลาแห่งการอัพนี่อาจจะเสียเวลานิดนึงนะคะแก เออ อัพไปทีละช้าๆนะคะแก เพราะว่า พออัพเร็วเดี๋ยวทุกคนก็บอกว่าคลิปสั้นไป เออ นะคะแก ก็มันสั้นจริงๆนะคะ แค่เปิดกาชานี่ก็กินเวลาไปแค่ห้านาทีเอง โอเคค่ะ ก็มาค่ะ ของที่ได้มาแต่ละอย่างนี่คือแบบไม่มีอันไหนที่ใช้กับ cerydra ได้เลยอะ คือของมันฟาร์มยากจริงๆนะคะแก คือมันต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยค่ะคุณน้า ใช่ ขึ้นอยู่กับดวงไม่พอนะคะ มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีอ่า ไอ้ skill point ที่เอาไว้อันฟาร์มพอไหมนะคะแก แล้วพอเราใช้หมดอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าไอเทมที่มันออกมามันจะเป็นออกมาเป็นอย่างที่เราต้องการไหมนะคะแก เออ นะคะ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกหงุดหงิดกับการที่แบบสุ่มเนี่ยแหละ คือแบบดวงก็ไม่ค่อยดีกับเรื่องสุ่มอุปกรณ์สักเท่าไหร่นะคะแก สุ่มออกมาได้ได้อะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณน้า อืม ดูมีแต่เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณน้า คือซึ่ง support ส่วนใหญ่มันไม่ได้ใช้เลือดไงคะคุณน้า เออ มันใช้คิกับ เอ ที เค ซะส่วนใหญ่ไง ซึ่งของแต่ละอย่างคิกับ เอ ที เค นี่ออกยากยาก เป็นเหมือนกันไหมคะทุกคน คือแบบ ฟาร์มแต่ละทีคือยากมาก คือเผื่อจะออกให้คุณน้า เออ บางครั้งก็คือไม่ออกเลยก็มี ใช่นะคะแก ตอนนี้ของฉันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันก็หลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวฉันก็อาจจะไปฟาร์ม ฟาร์มไอเทม นะคะแก ฟาร์มอุปกรณ์สักนิดนึงนะคะแก เพราะว่าอุปกรณ์ดูร่อยหรอมาก นะคะ ก็ รอไปค่ะ ก็พยายาม พยายามฟาร์มนะคะแก แล้วก็ช่วงนี้ก็คือพยายามจะเก็บ เพชรเก็บโลไว้เยอะๆนะคะแก เพราะว่าต้องเปิดตั้นเหิงไงคะคุณน้า เออ กระเป๋าตังค์ฉันก็ปลิวไปหมดแล้วค่ะแก ใช่ เงินก็ไม่พอใช้ค่ะคุณน้า อืม นะคะ โอเคค่ะ ก็ ทุกคนคะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็เพราะว่าแบบไม่มีเวลาจริงๆนะคะแก แล้วก็อาทิตย์นี้เพิ่งจะได้มีเวลานะคะ วันอาทิตย์นี้คลิปวันนี้ฉันคิดว่าฉันจะลงคลิปสองคลิปนะคะแกนะคะ เพื่อชดเชยสัปดาห์ที่แล้วนะคะแก ก็ตอนเย็นนี่อาจจะเป็นคลิป ไอเดนนะคะแก เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอัพลงนะคะแก หลังจากอัพคลิปนี้เสร็จนะคะแก โอเคค่ะ เดี๋ยวที่เหลือฉันก็จะไปฟาร์มอุปกรณ์อุปกรณ์เผื่อนะคะแก ตอนนี้คืออุปกรณ์ฉันก็ไม่ค่อยเยอะนะคะแก ฉันก็ฟาร์มมาเท่าที่ฟาร์มมาได้นะคะแก เพราะว่าเวลามันแค่ยี่สิบวันนะแก เออ นะคะ โอเค หลังจากนี้ฉันก็คงจะต้องฟาร์มอีกแล้วนะคะแก ฟาร์มเพื่อรอตั้นเหิง เพราะว่าตั้นเหิงเนี่ยเป็นตัวที่ฉันต้องได้ ฉันต้องมี อย่างน้อยๆ ฉันต้องได้ อี สอง อี สาม อะค่ะคุณนะ เออ สามีแห่งชาติอะ เออ ใครจะไปปล่อยให้หลุดมือไปอะคะ โอเคค่ะ ก็อัพเวลจนเวลตันแล้วนะคะแก ส่วนที่เหลือฉันก็จะไปอัพเรื่อยๆนะคะแก มาเอาโลโลเงินก่อนนะคะแก ถึงเอาไปก็ไม่ได้อะไรค่ะแก โอเคค่ะ มา เดี๋ยวฉันขอไปดูก่อนนะคะว่าเราจะต้องอัพอะไรก่อนนะคะแก เพราะฉันก็ไม่แน่ใจนะคะแก ฉันกลัวฉันอัพมั่วแล้วแบบ อีตัว skill สำคัญฉันไม่อัพนะคะ เผื่อของฉันไม่พอนะคะ แต่ว่าฉันก็จะต้องไปฟาร์มหาของมา buff เพิ่มอยู่แล้วนะคะแก โอเค อัพให้สุดๆ อัพ test ให้สุดๆค่ะแก ตอนนี้ก็คืออัพไปค่ะ โอเค แล้วก็รออีก ยี่สิบ วันนะคะแก รอ รอ อ่า มีนาเข้านะคะแก แต่ว่ามีนานี่ฉันจะเปิดไหม ฉันก็คิดว่าฉันไม่เปิดนะ เพราะว่าฉันไม่มีน้องข้าว <laughs> เออ เพราะฉันไม่ได้เปิดที่จะเล่นกับ เพราะว่าฉันไม่มีตัวละครน้องข้าวอ่ะ ใช่ เพราะช่วงน้องข้าวมาฉันไม่มีโลค่ะแก ฉันไม่มีเงินค่ะ ฉันก็ เพราะฉันก็ตั้งใจจะเก็บไว้เปิดไพนอนไง ฉันก็เลยไม่ได้เปิดน้องข้าวเนาะ แต่ถามว่าน้องข้าวมาอีกไหม ถ้ามาถ้ารีรันอีกรอบนึง ฉันก็ไม่เปิดนะคะแก เพราะว่า ฉันต้องรอกับตั้นเหิงค่ะแก คือรักเดียวใจเดียวค่ะจริง ใช่ รักเดียวจริง เออ ซึ่งผู้ชายที่ฉันรักที่สุดในเกมฮอนไกนี่ก็คือตั้นเหิงค่ะแม่ เออ คือสามีแห่งชาติ ใช่ คอย support เราเสมอแก โอ๊ย คือแบบ อุ๊ย แกไปไหนทำอะไรเขาก็ support ห่วงใย อุ๊ย ตายผู้ชายแสนดี ผู้ชายในฝัน เออ นะคะ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้เจอผู้ชายแบบนั้นไหมนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็อัปเดตไปเรื่อยๆค่ะแก ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะแก เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนนะคะ ใช่ นะคะแก ที่เหลือฉันก็ค่อยไปฟาร์มต่อนะคะแก ตอนนี้ฉันก็สามารถมีอนักซาแบบเบิ้ลสี่รอบแล้วนะคะ แล้วก็ไพนอนอุกกาบาตสองลูกนะคะแก โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย